สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเจมส์ อัดสดเช่นเคยครับ วันนี้พามาชม เครื่องหว่านปุ๋ยติดรถไถนะครับเป็นเครื่องหว่านปุ๋ย ขนาดห้าร้อยลิตรนะครับหรือประมาณ ห้าร้อยกิโลนะครับสามารถใส่ได้ เป็นเครื่องหว่านปุ๋ยสแตนเลสนะครับจากค่ายช้างทองอินเตอร์เทรดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหว่านปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดนะครับ ในแปลง ที่กำลังจะเตรียมปลูกข้าวโพดต้มนะครับ ก็จะมาอธิบาย กลไกการทำงานของ เครื่องหว่านปุ๋ยนะครับเครื่องหว่านปุ๋ยตัวนี้ เป็นระบบ ต่อเข้ากับ พี ที โอ นะครับ โดยการใช้ยอย แล้วก็ตอกซ้ำกับเฟืองปั่น ลักษณะเหมือนหัวเครื่องตัดหญ้านะครับแล้วก็มาใส่จาน ใส่จานเหวี่ยงนะครับ แล้วก็จะมีที่ปิดเปิดสามารถปรับเปิดปิดเปิด ออกมากออกน้อยได้ที่ ที่นั่งคนขับเลยนะครับ ลักษณะปุ๋ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้ผมซูมหน่อยครับเพราะว่าอยู่เข้าใกล้ไม่ได้ เดี๋ยวขี้หมูก็เด็นใส่หน้าครับ ถังปุ๋ย จะเป็นสแตนเลสนะครับเกรดสามศูนย์สี่ ตอนนี้ถ้าท่านใดสนใจก็ทางร้านมี อ่า โปรโมชั่นอยู่นะครับตอนนี้ ก็เข้ามาสอบถามกันได้ครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สามารถหว่านได้นะครับอะไรที่เป็นเมล็ดสามารถหว่านได้หมดนะครับ ปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรที่อัดเม็ดสามารถหว่านได้หมด หรือเราจะไปเลือกเป็นหว่านพวกเมล็ดพันธุ์ก็ได้นะครับ แต่อัตราเสี่ยงก็จะสูงหน่อยเพราะว่า มันอาจจะแตกได้นะครับ จานก็เป็นจานสแตนเลสนะครับ ผมทาสีไปเฉยๆครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยขี้หมูมาสิบสองลูกนะครับลูกละยี่สิบห้าโล โอเค เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวจะพาไปชมขั้นตอนวิธีการรักษาก่อนนะครับ ต่อไปว่า รักษายังไงให้ไม่เป็นสนิมหรือไม่ให้ ตรงไหนมันฝืดนะครับ เพราะว่าผมเป็นมาแล้ว ถ้าเรา อ่าทำความสะอาดไม่ดีช่วงฝาเปิดปิด ก็อาจจะทำให้เกิดอ่าสนิมได้ เพราะว่า ไอ้ตรงบูชเพลากลางเป็นเหล็กนะครับ ก็เวลาใช้เสร็จก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับ